ผมขอทำคอนเทนต์นี้เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยกันตอบแล้วกัน ผมจะไม่ตอบเองในคลิปนี้นะครับว่า Stablecoin ตัวหนึ่งเนี่ย ทำการซื้อ พันธบัตรรัฐบาล นะครับ เป็นจำนวนหนึ่งเลย ถามว่าเสี่ยงหรือเปล่า ที่จะล้ม ถ้าอเมริกามีปัญหา เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกัน กับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้ ผมอยากจะถามทุกคนนะครับว่า มันมี Stablecoin ตัวหนึ่งนะครับ ในเครือข่ายตัวหนึ่งที่ชื่อ Marker DAO ได้ทำการซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับจำนวน 1.2 พันล้านดอลลาร์ ตรงนี้ มีความเสี่ยงหรือไม่ นะครับ เราอยาก ได้เห็นตัวอย่างหลายตัวแล้ว นะครับ ไม่ว่าจะเป็น USDC และก็ทางประเทศสหราชอาณาจักรเองนะครับ ที่ในช่วงเดือนธันวาได้ทำการซื้อ พันธบัตรรัฐบาลไป นะครับ แล้วก็เกิดปัญหา domino effect มากมายจากซิลิคอนวัลเลย์ นะครับ ฉะนั้นในข่าวตอนนี้มีการโพสต์ ไปในทางที่ Marker DAO เนี่ยเป็นเหรียญตัวหนึ่งที่สุ่มเสี่ยงที่สุด แต่ผมก็เข้าใจนะครับว่า ท่านผู้ฟังที่ฟังผมเนี่ย บางคนก็ pro อเมริกา บางคนก็ pro จีน นะครับ ส่วนตัวผมอะผมไม่อะไรอยู่แล้วนะครับผม pro กับความเป็น Kryptonian อยู่แล้วนะครับ เพราะ Kryptonian เขาออกแบบคอนเซปต์มาคือความเป็น decentralized นะครับ ส่วนตัวผมชอบบิตคอยน์นะครับ แต่เอาละนะครับ ในช่องเราก็ไม่ได้พูดถึงบิตคอยน์เยอะ เนื่องจากว่ามันมีคนใหม่ๆเข้ามาเยอะ ถ้าเกิดจะใช้เงินเข้าไปซื้อบิตคอยน์ในราคาที่พอซื้อไหวเนี่ย นะครับ ผมก็อยากแนะนำ นะครับ ถ้าเกิดใครรับราคาไหวควรจะมีที่สุด นะครับ แต่ผมก็เข้าใจแหละคนที่เข้ามาใหม่ ทั้งเศรษฐกิจไม่พร้อมการเงินไม่พร้อม คนหลายคนก็ไม่พร้อมที่จะซื้อบิตคอยน์เหมือนกัน นะครับ ไปซื้อเหรียญที่มีผลตอบแทนมากกว่า ซึ่งเราก็รู้นะครับว่า ไอ้พวกการถือครองสินทรัพย์บางทีเนี่ย มันดูเรื่องผลตอบแทนไม่ได้ แต่มันก็ช่วยไม่ได้ในสถานการณ์แบบนี้ นะครับ หลายคนก็ อยากลงทุนในหลายๆแบบ ผมก็เข้าใจนะครับ เพราะทุกแบบก็มีความเสี่ยงและผลตอบแทนที่ พอเหมาะพอสมสำหรับกลุ่มการลงทุน วันนี้นะครับ Marker นะครับ ก็ได้ทำการโหวตครั้งแรก เพื่อเพิ่มการถือครอง พันธบัตรรัฐบาลจำนวน 1.25 พันล้านดอลลาร์ นะครับ ก็มีการ ถือครองนะครับ แล้วก็ชุมชนเป็นธรรมาธิบาลด้วยก็คือมีการโหวตนะครับ จาก Marker DAO เมื่อวันที่ 15 มีนาคม ฉะนั้นเขาบอกว่ามติต้นอนุมัติการซื้อพันธบัตรของกระทรวงการคลัง ข้อเสนอหากได้รับการอนุมัติอย่างสมบูรณ์ในภายหลังนะครับ ก็จะได้เห็น Marker เนี่ยถือพันธบัตรรัฐบาลมูลค่า500 ล้าน ดอลลาร์ในปัจจุบันมากกว่า 2 เท่าเป็น 1.25 พันล้านดอลลาร์นะครับ ฉะนั้น Marker เริ่มลงทุนในพันธบัตรตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2565 นะครับ ผ่านข้อเสนอการปรับปรุงเขาเรียกว่า MIP 65 นะครับ ข้อเสนอล่าสุดเพิ่มเพดานหนี้สำหรับการลงทุน เหล่านั้นนะครับ ก็เป็นการเพิ่มจำนวน Marker DAO และสามารถลงทุนในพันธบัตรที่มีสภาพคล่องได้ นะครับ ฉะนั้น Marker ก็กล่าวว่านะครับ เงินจำนวน 750 ล้านดอลลาร์เนี่ย ที่มีเนี่ย ให้ผ่านข้อเสนอก็จะถูกนำไปใช้ ใน คลังของสหรัฐนะครับ โดยแบ่งจ่ายเท่าๆกัน ในช่วง 6 เดือนนะครับ แล้ววิธีการนี้จะช่วยให้ความมั่นใจของ Treasury นะครับ จะครบกำหนดใน 2 สัปดาห์ ครั้งละ 62.5 ล้านดอลลาร์ นะครับ และข้อเสนอได้เพิ่มวงเงินที่ได้รับอนุมัติจะได้คะแนนเสียงถึง 77.13% นะครับ ก็ประมาณ 76,936 Marker DAO นั่นเอง ที่จะสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงนี้ และคะแนนเสียงประมาณ 22.86% นะครับ ประมาณ 22,799 Marker DAO ก็คัดค้านการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นคะแนนก็จำนวนเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 12 Marker DAO ที่งดออกเสียง ไม่ว่าจะเป็นทางใดทางหนึ่งก็คือเป็นกลางนั่นเอง ฉะนั้นผู้ลงคะแนนที่โดดเด่นตอนนี้ได้แก่ partner ที่สำคัญอย่างเช่น Crypto GFX นะครับ Lab London Business School Blockchain นะครับ แล้วก็บริษัทวิเคราะห์ที่ชื่อว่า Flipside Crypto นะครับ แล้วก็ Consensus อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นผู้กำกับดูแลแล้วก็ ทำเรื่องของคะแนนเสียงเป็น Marker Protocol นั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังกู้คืนเรื่องของ DAI ด้วย เพราะว่า DAI เป็น Stablecoin ของเขาที่ depeg ฉะนั้นระบบการจัดการของ DAI จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกัน 1 คือ Stablecoin กับ Ethereum นะครับ ที่เป็นเงินดอลลาร์ อยู่ที่ว่าธรรมาธิบาลเขาจะเลือกแบบไหนในสถานการณ์ไหนนะครับ ตรงเนี้ยเขาก็เลยทำบทวิเคราะห์ออกมาในหลายๆข่าวที่ผมอ่านนะครับว่า Marker DAO เนี่ยเป็น เป็นระบบ Decentralized ที่มีความแข็งแกร่งจริงๆ แต่ถ้าเกิดบางสถานการณ์มันเกิดขึ้นมาจริงๆ เขาอาจจะปรับสถานการณ์นั้นไม่ทัน เพราะว่า ระบบมันเป็น Decentralized นะครับ ไม่รู้ว่า คนที่เป็น Decentralized ข้างในมีผลประโยชน์อะไรต่อสถานการณ์นั้น บางครั้งเขาอาจจะเลือก ในทางที่ ไม่ได้เป็นประโยชน์กับ Marker DAO ก็ได้ ซึ่ง Solana เคยทำมาแล้ว นะครับ มีผลตรงนี้มาแล้วคือทำให้ Solana ราคาร่วงลงถึง 10 กว่าดอล นะครับ เพราะว่า Solana เนี่ยตัดสินใจบางอย่างเขากลัวว่า Solana ราคาจะร่วงลงไปราคาหนึ่ง เสร็จแล้วก็ร่วงจริงๆนะครับ จากการโดนแฮ็กบ้าง แล้วก็วาฬจะมีการเท Solana ทิ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ผมบอกเลยว่าระบบไม่มีอะไรดีที่สุด อยู่ที่ว่า ระบบจะสร้างมากับสถานการณ์ตอนไหนที่ดีที่สุดเท่านั้นเอง ฉะนั้นตอนนี้เขาพยายามที่จะตรึง peg อยู่นะครับ ซึ่ง Marker DAO ตอนนี้ลดลงต่ำกว่าที่ 0.89 ดอลลาร์ในวันที่ 11 มีนาก่อนที่จะฟื้นตัวที่ 1.00 ดอลลาร์ในวันที่ 13 มีนานะครับ หลุดเพราะ Silicon Valley นะครับ แล้วก็การลดลงนั้นเกิดจากการล่มสลายของ Silicon Valley นะ ส่งผลกระทบต่อ USDC ด้วย Stablecoin ที่เป็นของ Circle เป็นหลักนะครับ และส่งผลกระทบต่อ Stablecoin อย่าง DAI ที่ได้รับผลกระทบพิเศษเนื่องในใช้ในการแลก DAI ต่อ USDC นั่นเองนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ใน Peg Stability นะครับ Module หรือ PSM นะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามีเพื่อการกระจายความเสี่ยงจาก USDC นะครับ โครงการจะลงทุนส่วนหนึ่งของ USDC ใน PSM เพื่อซื้อพันธบัตรรัฐบาลมูลค่า 750 ล้านดอลลาร์ที่มีการกำหนดซื้อนั่นเองนะครับ ก็ข่าวพวกนี้ผมจะอ่านเยอะหน่อยเพราะผมไม่ได้คุ้น เคยกับ Marker DAO นะ แล้ว detail มันค่อนข้างเยอะมาก เอาแหละนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านข้อเสนอแล้ว Marker DAO ผ่านข้อเสนอ 750 ล้านในการลงทุน เรื่องของพันธบัตรรัฐบาลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นรายละเอียดนะครับ ตอนนี้วันที่ 16 มีนาข้อเสนอต่างๆในการถือครองพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะครับ ประมาณ 150% จาก 500 ล้านดอลลาร์เป็น 1.25 พันล้านดอลลาร์นะครับ ข้อเสนอมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มความเสี่ยงของโปรโตคอลต่อสินทรัพย์นะครับ ในโลกของความจริงและ ในโลกของ physical นะครับ ในโลกของเงินกระดาษนะครับ ฉะนั้นพันธบัตรคุณภาพสูงหลังจากที่ DAI นะครับ Stablecoin สูญเสียการตรึงตัวของ peg ในช่วงวันที่ 11 นะครับ ก็ปรับเพดานหนี้ขึ้นถึง 750 ล้าน ดอลลาร์นะครับได้รับการอนุมัติ 77% ของผู้ได้รับมอบหมายจาก Marker DAO หรือเป็น DAO นะครับของ Marker DAO นั่นเองหรือผู้ถือหุ้นของ Marker DAO นะครับอันนี้ก็มีการ กล่าวของ Marker DAO กับ Cointelegraph ว่าภายใต้การปรับ ใช้ใหม่เนี่ยนะครับ Marker DAO จะใช้ USDC มูลค่าประมาณ750ล้านดอลลาร์นะครับใน PSM นะครับเพื่อซื้อพันธบัตรรัฐบาลและเพิ่ม ซึ่งจะมีการกระจายสินทรัพย์สภาพคล่องได้รับการสนับสนุนจาก DAI นั่นเองฉะนั้นพันธบัตรรัฐบาลจะถูกซื้อโดยมีอายุครบกำหนดเท่าๆกันทุก2สัปดาห์และเป็นระยะเวลา6เดือนนะครับรวมถึง12ช่องมูลค่า 62.5 ล้านดอลลาร์ต่อครั้งภายใต้ กลยุทธ์ของ Marker DAO นะครับเขาก็กล่าวว่าจะมีการส่ง มอบผลตอบแทนสุทธิที่ 4.6% ที่ 4.5 หลังจะมีการควบคุมกระแส รายได้ของ Marker DAO นะครับก็สามารถซื้อเพิ่มขึ้นและมีด้วยต้นทุนที่ซื้อขายข้อเสนอนี้ก็ระบุนะครับเราก็เห็นแล้วว่า Marker DAO เขาก็พยายามที่จะทำเต็มที่แหละนะครับที่จะช่วย เครือข่ายของตัวเองอย่าง USDC ด้วยนะครับซึ่ง ป๋านะครับหรือพี่ใหญ่อย่างวิกตอริกบูเทรินก็ออกมานะครับว่า เขาจะเอาทรายนะครับกับเอาตัวของ DAI นะครับที่เป็น Stablecoin ของ Marker DAO เนี่ยเข้าไป เพิ่มนะครับเราก็แลกเป็น Ethereum นะครับเราก็กระจายไปสู่ เรื่องของ USDC นะครับเราก็จะใช้เรื่องของ Shanghai Hard Fork ด้วยนะครับการ stake อะไรพวกนี้ นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ เป็น จุดที่ดีเหมือนกันนะครับฉะนั้นเขาก็บอกว่าจะเป็นกลยุทธ์ใน 6 เดือนข้างหน้านะครับที่มาจาก Marker DAO เขาบอกอย่างนี้ ข้อเสนอดังกล่าวจะช่วยให้ Marker DAO ใช้ผลประโยชน์ต่อสภาพแวดล้อมผลตอบแทนในปัจจุบันและสร้างรายได้เพิ่มจากสินทรัพย์ของ PSM นะครับของ Marker แล้วในลักษณะที่ยืดหยุ่นและมีสภาพคล่องฉะนั้นข้อมูลของธนาคารกลางสหรัฐก็แสดงให้เห็นว่าผลตอบแทนของกระทรวงการคลังในระยะเวลาครบกำหนดคงที่คือ 10 ปีนะครับอยู่ที่ 3.64% ในวันที่ 14 มีนาคมเขาบอกว่าอัตราผลตอบแทน ตลาดของหลักทรัพย์กระทรวงการคลังของสหรัฐนะครับณ วัน ครบกำหนดนะครับคงที่ 10 ปีที่มาของเฟดนะครับดังนั้นการย้ายครั้งนี้ก็เป็นการต่อยอดจากการจัดสรรเงินคงคลังของสหรัฐนะครับมูลค่า500ล้านดอลลาร์ในปัจจุบันที่บริหารโดยที่ปรึกษาสินทรัพย์นะครับแบบกระจายอำนาจหรือ DeFi นั่นเองแล้วก็โม Monetalis นะครับ ได เดสเดลนะครับที่ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2565 นะครับหรือเดือนมกราคมปี 2566 ฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนนี้ทำให้ค่าธรรมเนียม มีตลอดชีพนะครับประมาณ 2.1 ล้านดอลลาร์นะครับหรือ Marker DAO เขากล่าวไว้ประมาณนี้นะครับลองไปติดตามใน Twitter ของ Marker DAO ได้ เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามนะครับผู้เข้าร่วม ฟอรัมนะครับธรรมาภิบาลเนี่ยของ Marker DAO เนี่ยก็ยังไม่ได้รับเงินจากครึ่งพันล้านของ DAI แรกนะครับจากMonetalis นะครับผู้เข้าร่วมประชุมก็ยังบ่นคำถามของ Marker DAO Discord ด้วยว่าฟอรัมการกำกับดูแลไม่ได้รับคำตอบในทันทีนะครับดูเหมือนช้ามากในการตัดสินใจดังนั้นจึงไม่มีเวลาพอจะใน การวิเคราะห์เรื่องของข้อเสนอ เมื่อวันที่ 11 มีนาคมการล่มสลายของ Silicon Valley ก็ได้ ทำให้ตื่นตระหนกนะครับ USDC แล้วก็ DAI ก็เกิดปัญหาขึ้นโดยเฉพาะการโพสต์ในวันที่ 13 มีนาคมความผันผวนของ Marker DAO ตั้งแต่ข้อสังเกตของชุมชนนะครับก็เสนอ ก็เกี่ยวกับข้อเสนอเพื่อเปลี่ยนความเสี่ยงของ Stablecoin ไปเป็นการลงทุนในตลาดเช่น US Treasury นะครับหรือ พันธบัตรรัฐบาลนั่นเองนะครับโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระจายอำนาจหลักของการ ประกันสภาพคล่องของ DAI นะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า ผลมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับการระดมทุนเข้าไปซื้อ พันธบัตรรัฐบาลนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าตอนนี้พันธบัตรรัฐบาลมีปัญหายังไง ซึ่ง ผมก็เคารพการตัดสินใจนะครับของหลายท่านนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ผม นะบอกเฮ้ย Marker DAO มันเป็นแพลตฟอร์มที่ดีที่สุดนะครับมันเป็นเหรียญที่ดีมาก มันมีการกระจายอำนาจมันมีการ ทำมาภิบาลนะครับหรือ Decentralize นะครับการโหวต แต่ผมว่า หลายเรื่องต้องคิดพิเคราะห์ให้ดีนะครับผมไม่ขอวิเคราะห์ตรงนี้แล้วกัน การทำร้ายใจหลายคนเนาะ นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งคือ โดยส่วนตัวผมนะครับผมรู้สึก Marker DAO เนี่ยเคยมีปัญหากับ LUNA นะครับเรื่องของการล้มตัวของ LUNA ด้วย นะครับอันนี้เขาก็เลยเป็นทฤษฎีสมคบคิดว่า เคยมีปัญหากับ LUNA นะครับวาฬของ LUNA เอง เพราะว่าคุณโดเควอนหรือโดคอนก็ออกมาพูดบอกว่าเดี๋ยวจะขยี้ DAI ให้ตายคามือเลยคือ Stablecoin ของ Marker DAO หลังจากนั้น LUNA นะครับไม่เคยเกินถึง120 ดอลอีกเลยนะครับแทบจะราคาต่ำลงคนก็เลยให้ทฤษฎีตรงนี้นะครับว่ามาวาฬจาก Marker DAO เป็นคนป่วน LUNA ให้เกิดการ กวนจนทำให้หลุด peg หรือเปล่า นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นข่าวของ Marker DAO นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน นะครับถ้าเกิดมาในทางด้านลบแล้วมีผลที่ทำให้คนขาดความเชื่อมั่นส่วนนี้ก็จะทำให้ LUNA เกิดการเกิดใหม่ด้วย นะครับฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ให้ข้อมูลประมาณนี้แหละนะครับแต่ก็อยากให้ ทุกคนเนี่ยลองพิจารณากันดูนะครับว่าความเสี่ยงมันเป็นอย่างเนี้ย ถ้าในอนาคตเขาจะจัดการได้หรือเปล่านะครับจัดการด้วยวิธีไหนก็ต้องว่ากัน โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีกลุ่ม ชื่อว่า Mission New Moon VIP นะครับเป็นกลุ่มสำหรับสายเทรดก็ลองเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เราก็ ผมจะมีเพื่อนนะครับที่เป็นผู้ช่วยเกี่ยวกับสายเทรดอยู่ นะครับก็ เข้ามาคุยกันนะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีช่องทางที่สำคัญ คือไลน์กลุ่มเราชื่อ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงนะและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Marker DAO นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับหากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่อยากเทรดเหรียญต้นน้ำไม่รู้จะไปกระดานไหนดีเราแนะนำกระดาน Gate.io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate.io กับเหรียญต้นน้ำเพราะเหรียญต้นน้ำ กระดาน Gate.io ถือว่าเยอะที่สุด มีวอลลุ่ม ที่ดีกว่ากระดานหลายกระดาน ชั้นนำฉะนั้น Gate.io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้น วันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate.io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้ว มัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางที ราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate.io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับคุณก็จะได้ส่วนลด อะไรด้วยนะครับแล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate.io